เกม Roblox แมป Titan Warfare นะครับ นี่ มาเลย ผมจะใช้หอกสายฟ้า ผมไม่ใช้หรอก <laughs> ใบมีดอะผมไม่ใช้เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันใช้ยากเนี่ย อันนี้มันน่าจะง่ายขึ้น เพราะว่าเกาะตัวไททันแล้วก็ยิงไปเลยก็ได้นะ กดหน้าจอแล้วมัน กดหน้าจอ กดหน้าจอ นี่ แล้วก็กดหน้าจออีกทีหนึ่งจะเป็นการปล่อยสลิง ผมเล่นจนชำนาญแล้ว ผมไปฝึกมาแล้วนะ ก่อนที่จะมาอัดคลิปเนี่ย ฮึบมาแล้ว โอ้ เอ้ย ผมลืม ผมมี เอ๊ะผมรู้ มา หอกสายฟ้ามันโคตรโกงเลย โคตรดีอะหอกสายฟ้าทุกคน ทุกคนมันดีมากๆเลย ถ้าเกิดมันมีหอกสายฟ้าในโหมดที่สำรวจด้วย มันจะดีมากๆ แต่ว่าโหมด PVP มันมีหอกสายฟ้านะ จำได้ แต่ผมไม่เคยเล่นโหมด PVP อ่ะ น่าจะเข้ายาก มา ไปหาไททันตัวต่อไปกันดีกว่า ผม ไททันตัวนั้น ได้เวลาเสร็จโจร โอ้ม นี่ระเบิดไปเลย แค่2 นาทีเอง ฆ่าไททันได้2 ตัว มา เรามาทำกันต่อ เรามากันต่อเลย ต่อเลยต่อเลย โอ้ ไททันหายไปไหนหมด ลืมไปว่ามีกระสุนอยู่ มันเรียกอ๋อพลุมันเรียกว่าพลุผมลืม พลุในเรื่อง Attack on Titan ทุกคน คลิปนี้จะ เฮ้ย เฮ้ย โดน โอ้ผมไม่มี หมดแล้วของสายฟ้า ของสายฟ้าหมดแล้วโอ้สวยแล้วไปเติมกันดีกว่าทุก ใครเล่นเป็นอยู่เลยโอ้ย ตก ไปไปไป ต้องรีบด้วยโอ้ my god ไททันเยอะมาก ไททันมันเห็นผมแล้ว มันใช้อะไร เฮ้ย ผมมีแค่ แก๊สนะแก๊สที่ยังเหลืออยู่ แก๊ส ถ้าเกิดไกลเกินมันก็ยิงสลิงไม่ได้นะ ใบมีดมันก็พอได้นะแต่ว่าใบมีด มันไม่ง่าย <laughs> มันต้องอ้อมไปข้างหลังเลยแต่ว่านี้ด้านหน้าก็ได้ มาเติมกดตรงสีฟ้านะทุกคน ปุ่มสีฟ้า จะเป็นการเติม ตู้มไม่ มา อ้าวผมลืมบอกปุ่มอันนี้จะเป็นการ ฟันแล้วก็ ตุ้ม นี่ หอกสายฟ้าโกงมาก อุ้ย มาอีกรอบหนึ่ง ให้ท่านบริสุทธิ์ ล่าไปท่านกัน นี่เป็นไง ได้แล้ว อุ๊ย เราไปหาไททันกันดีกว่า โอ้มัน ช่วยหน่อย อุ้ย ผมไปกดตอนไหนเนี่ย ถ้าเกิดอยากได้ตัวเอเลน เราต้องมีคะแนน 1,500ก่อน มา ผมไม่ใช้หรอกไออันเนี้ยผมไม่ใช้ผมใช้นี้อันนี้มันเทพกว่าจังเยอะ มันมีนี้ไม่ใช้เลย ช่างมัน คนเท่มาก โหดนะทุกคน ถ้าเกิดเล่นในโทรศัพท์ต้องโหดจริงๆ นี่หอกสายฟ้าโดนไปอย่างโกง ผมจะฆ่าอีกตัวเดียวแล้วผมจะปิดคลิปแล้ว มาอีกตัวนึง อีกสักสองสามตัว เออ อีกสักตัวสองตัว โอเค ไปหาแขก หา เอ้ย หาตรงนี้ เอาไป มาเลยแล้วตัวหนึ่ง อีกสักสองตัวก็แล้วกันนะ เฮ้ย ไอตัวนี้ โอ้ อีกตัวเดียวแล้ว ผมโหดอยู่ ฝีมือโหด ผมปิดคลิปแล้วผมจะไปเล่นต่อแล้ว เออ <laughs> สนุกนะเนี่ยทุกคน มันมาก บอกเลย มันเล่นไม่ยากนะทุกคน ถ้าเกิดใครเล่นแบบเทพๆหน่อย โอ้ โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะ บ๊ายบาย ไปแล้ว